สวัสดีครับ อยู่กับช่องชายหล่าครับผม มาเบิ่งพุ้นนะ ตอแรงตีนควน โอ้ สุดยอด เฮ็ดดี นาเจต ผ่าเฟืองแล้วติ มันก็บ่ค่อยกระตุกปานใด ผ่าแล้วบ่
เสื้อตัวนี้ของอาหน่อยนี่
เอาเปลี่ยนเสื้อใหม่เลยติ เออ ผมว่ายังก็บ่กระตุกว่ะ
ผมว่าสิไปรับค่าแรงอีเสิร์ชบ่ปะนี่ นี่ นี่บอกผู้การไปเลย ไปอยู่อีเสิร์ชไปเลย
บ่มีไผเห็นเด้อ <laughs> ตึงบ่ยัง บ่ไปใส่ดินไว้ประมาณนี้ ไปใส่ดินเนี่ย โอ้ เจ็บคิงเบิด ลุกก็บ่ขึ้นเนาะ
บ่ติกับสโลกใส่ดินไหม
แต่ใส่ดอนก็อยู่ติ บ่มีไผเห็นนี่ตึงหมดนึง